ต้องขอกล่าวสวัสดีทุกคนกันอีกเช่นเคยนะฮะ ก็วันนี้พบกับผมนะนายเดฟนะทุกคน ก็ในวันนี้นะครับผมเราจะไปลุยโหมด hard กันนะทุกคน เราจะไปฆ่าบอส ในโหมดยากกันเนาะ ก็อันดับแรกเราก็ต้องเปลี่ยน จากโหมดธรรมดานะทุกคน ให้กลายเป็นโหมด hard ก่อน เออ ด้วยกันมาที่เครื่องนี้นะทุกคน ส่วนเครื่องนี้เอาไว้ใส่แผ่นดิสนะทุกคน เออ เดี๋ยวเราจะปิด เดี๋ยว เดี๋ยวค่อยไปตามล่ากันนะ ทุกคนว่า เนี่ยผมเอาแผ่นดิสมาด้วย เดี๋ยวเราค่อยใส่ โอเคอันดับแรกเราก็จะไปที่ไอ้นั่นก่อนเลย <coughs> ฆ่าบอสนะทุกคนในชั้นสามนะบอสจะอยู่ชั้นสามนะทุกคนในโหมด hard เท่านั้นนะทุกคนถ้าเป็นโหมดธรรมดาเราไม่สามารถที่จะเข้าได้เนาะเพราะว่ามัน ถ้าเป็นโหมดธรรมดาเขาไม่ให้เราเข้าไปเออเราต้องเปลี่ยนเป็นโหมด hard ก่อน นะเขาถึงจะปล่อยให้เราเข้าไปได้เออของที่ผมเอาไป ก็ประมาณนี้เลยทุกคน เนี่ย ประมาณนี้เลยนะทุกคน <laughs> ไม่รู้พอเปล่ายาก็ประมาณนี้ นะ พอไหมถามใจเธอดู <laughs> ก็ไม่รู้นะทุกคนก็เดี๋ยวไปเปิดมาให้เรายืนอยู่จุดบักนะ แล้วก็มาตี คือตรงนี้ให้ทุกคนทำทำตามนี้เลยนะ แล้วก็ แล้วก็อันตรงนี้ก็คืออันจะว่าเอา โอเค เราเสียเลือดไปประมาณห้าสิบนะทุกคนแต่มาห้าสิบที่ไหนมาเจ็ดสิบดิเพราะเราเลือดร้อยยี่สิบนะทุกคน ก็ถ้าเป็นโหมดนี้ทุกคนเห็นปะผมตีเข้าทีละแปดเองนะทุกคน ถ้าเป็นโหมดธรรมดาผมจะตีเข้าเอ่อ ทีละ เดี๋ยว ถ้าเป็นโหมดธรรมดาผมจะตีเข้า ทีละสิบหกอะนะทุกคนเพราะว่ามันเขาเรียกว่า มัน drop นะ drop damage ไว้ คูณสองอะทุกคนเออจะ drop damage เราคูณสองเลยอะ เพราะนั้นก็คือ โหมดนี้มันก็จะปรับเสียงนิดนึงอ่า เดี๋ยวนะผมไม่ได้เอาชุดอาหารมาทุกคน อ่าไม่งั้นเราสู้ไม่ได้แน่เลยอะทุกคนตาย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 ผมลืมเอาชุดอาหารมา เพราะว่าผมจะเอาชุดอาหารมาสู้ด้วยไม่งั้น ไม่งั้นเราสู้ไม่ไหว นะทุกคนนะ อืม <coughs> แบบนี้เราต้องลงไปเอาชุดอาหารก่อนเนี่ยไม่เป็นไรเดี๋ยวเคลียร์นี้ก่อน ขอเคลียร์ตรงนี้ก่อนละกัน เราค่อยลงไปเนาะ ตรงนี้ให้เรา อืม เดี๋ยวผมจะเปลี่ยนเป็นไอ้นี่เลยก็ได้ โอ้โห มันดูทุกคนตีเข้าทีละยี่สิบอ่ะ โอ้โห อยากจะร้องไห้เป็นภาษาอังกฤษนะทุกคน <laughs> โอเค แล้วก็ลองเปลี่ยน ตัวนี้พอเวลาเลือดมันเหลือ สี่สิบเก้า มันจะระเบิดนะทุกคน ก็ต่ำกว่า ห้าสิบ อ่ะ เออ คือไม่ว่าเหลือเท่าไหร่ ถ้าต่ำกว่า ห้าสิบ อ่ะ ก็คือมันจะ อืม เอาแค่ มันจะระเบิดนะตัวเนี้ย ไม่ work นะทุกคน มันช้า ถ้าต่ำกว่า ห้าสิบ ปุ๊บอะ มันจะไอ้นั่นระเบิดทันทีนะทุกคน หนีให้ทันนะทุกคน ถ้าหนีไม่ทัน ก็ตุยเย่นะทุกคน ระเบิดมันอะ ระเบิดเดียวหายเลยนะ ผมบอกก่อน ตายเลยนะทุกคน แล้วก็ถ้ามันระเบิดแล้วมันจะมีปรสิตออกมา ไอ้เนี่ยปรสิตนั้นน่ะก็คือ นี่เห็นปะ ปรสิตนั้นน่ะแรงมากนะทุกคน กัดทีเนี่ย ห้าสิบเลยนะทุกคน โอเค เราจะไปเอาชุดก่อนดีกว่า ผมลืมเอาชุดแล้วทุกคน ลืมเอาชุด เออ ลืมเอาชุดมาเป็นชุดอาหารเนาะ ก็เราจะเอาชุดอาหารนี้แหละสู้กับบอส เพราะว่าบอสถ้าเป็นชุดอาหารนะ เขา เอ่อ ไม่ใช่เขาแต่ บอสหมดเนี้ยเขาจะตีเข้าทีละยี่สิบนะทุกคน นี่ชุดอาหารเรา ชุดอาหารเราก็จะพังแล้วทุกคน <laughs> เฮ้ยเดี๋ยว เอ่อ อ๋อ ผมเก็บไอ้นั่นมาเนาะ ก็เป็น ชุดอาหาร ไปลุยต่อ ถามว่าโหมดนี้ยากไหมทุกคน ก็มันก็ไม่ได้ยากอะไรขนาดนั้นเนาะ ก็ใช้แบบบักกำแพงเอาอะทุกคน มันถึงจะใช้งานดีเนาะ มันก็จะใช้งานดี ตรงที่เราไม่ต้องเสียชุดเยอะทุกคน ก็ช่วย ช่วยเบาได้เยอะ ช่วยลดแรงกระแทกละกันนะ <laughs> โอเค ตรงนี้เราไม่ต้องไป ไปเปิดนะทุกคนเนี่ย ตรงเนี้ย เราเปิดตรงนั้นอะ มีเหลืองนะทุกคน มีเหลืองนะ บอก <laughs> ก็ให้ทุกคนมานี่ แล้วก็เดี๋ยวนะ <coughs> เราใช้เป็นไอ้นี่แล้วกัน เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวไม่ work ไม่เอาสิ อืม ตีเจ็บนะ มากำแพงดีกว่า ไม่ใช่หรอกทุกคน ตอนแรกถ้าเป็นซอมบี้ธรรมดาผมก็ยอมแลกนะทุกคน แต่ถ้าแบบโหมดเนี้ย ถ้าเป็นโหมดนี้ก็ แลกไปก็เจ็บไปไปฟรีๆทุกคน โอเค ลากมา ตรงนี้ให้เรายืนอยู่นี่นะทุกคน อาจจะต้องแลกตัวหนึ่งสองตัวนะทุกคน แลกเลยดีกว่า เดี๋ยวมันจะมาเพิ่ม ถ้าเรา ถ้าเราไม่ยอมแลกกับตัวเนี้ย เราต้องแลกตัวหนึ่งอะเมื่อกี้ ถ้าสถานการณ์ปกติก็ ก็ไม่จำเป็นต้องรีบก็เปิดเลยละกันนะ เปิด ซี ครับ ไง โอเค เรียบร้อย ก็เคลียร์แค่นี้เองทุกคน ก็ไม่มีให้เราจะต้องเคลียร์แล้วเนาะ ก็ที่เหลือก็จะเป็น ก็จะเป็น เอ่อ บอสนะทุกคนที่เราต้องเคลียร์ละ อ่า เราเคลียร์ลูกน้องมันหมดละ ที่เหลือก็คือบอสนะ ก็เดี๋ยวผมเปลี่ยนทักษะนี้ก่อน แล้วก็เปลี่ยนชุดด้วย เข้ามาเลย อย่าลืมนะทุกคนบอสมันตีลดทีละยี่สิบเนาะ ก็พยายาม พยายามจำไว้ แล้วก็ดูเลือดตัวเอง ตลอดนะทุกคน แล้วก็ทุกคนต้องมากดปุ่มนี้ ปุ่มนี้เป็นจุดแรกที่เราต้องกดเนาะ พอบอสเดี๋ยวลดเหลือประมาณหกร้อยมั้ง เออเขาจะมากินอาหาร นี่นี่นี่เห็นปะ เรากดเลยทุกคน ถ้าเรากดช้าเท่าไหร่นะ มันก็จะเพิ่มเยอะไปเท่านั้นนะทุกคน เออ ก็พยายามดูด้วย อืม ขยับมา เออ มันจะกิน สวย มันจะพุ่ง โอเค พุ่งมาเลย ก็ถ้าลูกซองแต่งเต็มนะทุกคน มันก็จะใช้แค่กระบอกเดียวทุกคน เออ แต่ถ้าลูกซองที่ แต่งไม่เต็มผมไม่แน่ใจว่า ใช้กี่กระบอกทุกคน ผมจำไม่ได้แล้ว ตอนนั้นคือก่อนที่ผมยังไม่มีลูกซองแต่งเต็มนะ แต่ถ้าลูกซองแต่งเต็มอะกระบอกเดียวอยู่ทุกคน ก็แค่กระบอกเดียวอะ อืม นี่ผมเอาลูกซองกระบอกที่มันไม่เต็มนะทุกคนนะ ก็เลย ใช้กระบอกแล้วก็อีกนิดนึงกับปืนพกเนาะ ก็ถ้าเป็น ก็ถ้าแบบ อืม โอเคก็ประมาณนี้ ก็ประมาณนี้นะในการลุยกับบอสนะทุกคน ก็มันก็ไม่ได้ยากนะทุกคน เออ มันก็ไม่ได้ยาก นะ สำหรับการลุยกับบอส อืม ใช้ปืนให้หมดเลยดีกว่า เอ้า แล้วมาทำไมแล้ว ปะโธ่ มาทำไม <laughs> หนีละ เราไม่ได้อยากจะฆ่ามันนะทุกคน เพราะว่าเรา <laughs> ใช้ปืนให้หมด โอเคทุกคน เดี๋ยวเราจะไปเปิดป่าดิสกันนะทุกคน ว่าเราจะได้อะไร นะ เพราะว่าผมไม่อยากได้กล่องติดเชื้อ อยากได้ อยากได้ อืม กล่องธรรมดาทุกคน โอเค เดี๋ยวเราตัดเลยนะทุกคน ไปเจอที่ป่าดิสเลยเนาะ เพราะว่าตรงนี้ก็ไม่น่าจะมีอะไรแล้วนะทุกคน เพราะว่าเราก็ได้เคลียร์แล้ว ในจุดนี้นะทุกคน หลักๆผมก็น่าจะเก็บของแล้วก็กลับบ้านก่อน แล้วก็ไปเจอกันที่ป่าดิสนะทุกคน อืม อืม ตรงนี้ผมก็ได้ของก็ประมาณนี้ โอเคทุกคน เดี๋ยวเจอกันที่ ป่าดิสนะ เดี๋ยวก่อน อืม เรามา ใส่ เอ้ยไม่เอา การ์ดแดงเก็บไว้ทุกคน <laughs> ห่วง ห่วงการ์ดแดง เรามาใส่นี่ดีกว่า นี่ อันเดี๋ยวนะ แล้วแผ่นดิสอะ ไม่ได้ใส่เหรอ ไม่ได้ใส่แผ่นดิสไว้อะ เอาแผ่นดิสมาใส่ก่อน โอเค ทุกคนได้แล้ว โอเคทุกคนแล้วเจอกันที่ป่าดิสนะทุกคน เดี๋ยวขอตัดเลยนะ โอเคครับผม ตอนนี้ผมก็ได้เก็บของอะไรเรียบร้อยละ เออ ที่ นะครับผม ที่เราได้ไปบังเกอร์ A กันนะทุกคน ก็ตอนนี้เราก็มาที่ป่าดิสนะทุกคน ก็ เราได้ทำการ อืม ใส่ดิสเข้าไปแล้วในเครื่องนั้นทุกคน เราก็จะได้ป่านี้มาเนาะ ทีนี้มันจะมีแบบนี้ขึ้นมา แล้วก็จะมาป่านี้เพื่อที่จะสำรวจว่าเราจะได้เป็นกล่องอะไร ไม่อยากได้กล่องติดเชื้อทุกคน อยากได้ โอ้โห ทรงนี้ อย่าบอกนะว่าใช่ อยากได้กล่องธรรมดาทุกคน ทำไมซอมบี้มัน มาปุ๊บก็คือ เป็นตัวนี้เลยอะทุกคน อย่าบอกว่าใช่นะ ไม่เอา ไม่อยากได้ ไม่อยากได้กล่องติดเชื้อ แล้วทำไมมันเยอะจังอะซอมบี้ อย่าบอกว่าติดเชื้อนะ ไม่เอานะ ขอร้องละ โอเค เยี่ยมไปเลย โอเคทุกคนก็เราได้เป็น กล่องไม่ติดเชื้อ <sighs> โล่งใจไปเยอะเลย โอ้โห ได้สกาด้วย เยี่ยมไปเลย อือหือ ได้สกาด้วยทุกคน ความคุ้มค่านี้ <laughs> เฮ้อ ความคุ้มค่านี้ คือผมจะเอาสีไปได้ไหมอ่ะ เดี๋ยวนะทุกคน เออเก็บที่รถก่อน รู้สึกว่ากระเป๋าไม่พอทุกคน <laughs> โอ้โห เราได้สกาด้วยทุกคน ปืนที่โหดที่ แรงแล้วกันนะ แรงที่สุด โอเค เราได้สีนี้ สีดำ มาด้วยทุกคน ทำไมผมอยากได้สีดำมา เพราะว่า <laughs> สีดำผมไม่มีเลยทุกคน เออ เอาไว้แต่งรถนะทุกคน เพราะว่าเพิ่งได้ เพิ่งได้ลุยอีเวนต์ อีเวนต์ <laughs> เอเวน คือผมจะออกเสียง <laughs> จะเน้นอังกฤษบ่อยไปละ เออ นะฮะทุกคน ก็หลังจากอีเวนต์นี้มานะทุกคน ก็จะแต่งรถนะ มันได้ skin รถมา ก็ยังไม่ได้แต่ง นะทุกคน ก็สำหรับการลุยป่าดินนะทุกคนก็ตามนั้นนะทุกคน ของก็ตามนั้นเลยที่ผมได้มา ก็ได้ วี เอส มาก็ถือว่าคุ้มมาก วี เอส แล้วก็ไอเนี้ยทุกคน โอ้โห แล้วก็ได้ เอ เค ด้วย เรียกว่าคุ้มจัดๆเลยทุกคน โอ้โห เป็นป่าที่โคตรคุ้มอ่ะทุกคน โอเค สำหรับคลิปนี้นะทุกคนก็ต้องขอลากันไปก่อนนะคลิปนี้ก็น่าจะยาวพอสมควรแล้ว ทุกคน โอเคครับก็ลากันไปก่อนนะ แล้วเจอกันคลิปหน้านะทุกคน บ๊ายบาย